อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พอวันหยุดปุ๊บนะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุดนะคะครูกิ๊กเพิ่นกะอยากเข้าป่าเข้าดงนี่ล่ะค่ะแนวเพิ่นคิดฮอดนี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่ มันคือเฒ่าแล้ว โอ้ยกว่าจะวันเสาร์นะคะ มันก็เฒ่าแล้ว โอ้ยทำไมแก่ชราจังเลยป๊าป๊ามาเก็บให้หน่อย
อืม
โอ้
นี่ไป
ย เห็นเห็นอีกดอกหนึ่ง
นี่ก็ ขึ้นอะไรวะ
นะคะ ทางนี้ทางนี้ เห็ด
แดงบ่คือเถา
เห็ดแดง เห็ดแดง
ไม่
สวยงามนะคะ
โอ้
อ่า
ย
นี่ยังอันนี้คือมาบานเจิงเข่งเจียงเข่งค่ะพี่น้องป๊าดเห็ดดินขาว เห็ดดินขาว เห็ดดินขาว เห็ดดินขาวนะคะ นี่นะ ดอกใหญ่ๆนะคะ และตรงนี้อีกหนึ่งดอก อืมโอ้ย คือเฒ่าแท้ ซูนคิงได้ยี่บ่นี่ โอ้ <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ทานเลือดนะคะ ทานเลือด เลือด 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 ทานเลือด ทานเลือด สองดอก ก็บ่ค่อยงามปานใดแต่ก็เก็บนะคะ มาเก็บ <laughs> จืบโอ้ย คือมุนแท้ เอาได้อยู่บ่ อืม อันนี้นะคะ <laughs> เจอเห็ดปวกเนาะพี่น้อง สวยๆ <laughs> คือหน่อยแฮบุ อยากเห็นหลายๆ <laughs> ได้เห็ดหยัง
เห็ด ฟ้าเห็ดขาว
อ๋อปาดขาเนี่ย ไปหัวสิเทลงกะละมังล้างหมด <laughs>
ฮะบุด
อืม งาม อันนี้ดอกแข็งแข็ง สวยงาม แต่ว่าได้หน่อยตรงนี้ พี่น้องจะแม่นเพิ่นดำจนว่าคนบ่เห็นเพิ่นอยู่กลางเดินก็ได้ ใครตัวเขาบ่เหยียบหัวเอานะ หือ พอแล้วก็ปาดเอาเลยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เห็ดอะไรทำไมสวยจังเลยเห็ดกอนะพี่น้องนะ อืมดอกแข็งแข็ง ก็เธอแหละหนึ่งในตองอู <laughs> เอ้าหลุดมือเห็ดกอนะคะ เห็ดแดงพี่น้อง สวยงามมาก ปาดจวดเอา หักมันไหวเอา คือแข็งแถเห็ดกอตัวเนี่ย
มา
เออ
สีคือกันมาที่เดียวหนึ่ง
ไหน เดี๋ยวย่างไป เราไปเบิ่งกันเพิ่นว่าพีดีอันหนึ่งต้องเคลียร์ได้เนี่ย
มันเคลียร์ใจเลย
บอกคนเคลียร์แล้ว ตึมตึม ไหนล่ะ เอาหมุนป้าหมุนดงไป ว้าวสวยจังเลย สวยจังเลยไปทางไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอีกบอมีอีกบอ เออ อึบ <laughs> โอ้อันนี้แดงอยู่ ของยาจังมันกอ <laughs> ว่าเห็ดทานนะคะ ทานเลือดตัวเนี่ย โอ้ยบ่แม่นข่อยหรอบ่เนาะข่อยก็มาเจ็บแท้บัดนี้
เดียดเลยป่ะ
เออ
นั่นแหละ
ยังบ่ โอ้ยหักหมุนซะหน่อยยังซัวสิเห็น อืม
ใช่ยังมองมา
ใส่อยู่เดี๋ยวเก็บแล้วกัน คือตั้งแต่ตอดอีดี
นั่นแหละมันเป็นเดียดเลย
โอเค อีกดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> เถาแล้ว จนบานเพ้อเวอร์ เป็นตาเต็มตาเร็วขึ้นอย่างนี่ <laughs> จะดอกยังไง เราหักไม้ไว้เนาะค่ะเรามายามใดเราก็สิมาเอาหม้องนี้ล่ะนี่ห้อยเราหักไม้ไว้ มันก็ยืนท่าเราอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ต้องหักไม้ไว้เด้อ เที่ยหน้าสองดอกพุ่นตัวนี้ เชฟ <laughs> อยากหัวเด้หักไม้ไว้ก็มาเอาอยู่บ่เซา <laughs> มายามใดก็มาเอาแต่หม้องเก่าอุ้ยกิ้งกือ จนว่าเฒ่ายืนเฒ่าท่า เนาะพี่น้อง เห็ดทาน ชึบ โอเค เห็น คนบ่เห็นคนบ่เห็นมันสีดำพุ่นน่ะจนว่าเฒ่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเกิดเป็นเสือซะเด้อ
ดำคักดำคัก
<laughs> สีดำหลายแล้ว เห็ดทาน มันสิเห็นได้จังได้พี่น้องเบิ่งกันดูนี่
อืม
<laughs> ดำกะดำใบไม้ยังมาปกอีกเอานอนก็กินมันกะเฒ่าหั่นตัวมันหลีอยู่ป่านนี้นะ <laughs> เอาพออีกแล้วพี่น้องสองดอกสองดอกเพิ่นสีดำที่จริงห้อยคนเคลียร์อยู่ได้ค่ะนี่เพิ่นคือสิบ่เห็น มันนางมันนางสีดำโพดเอาสีดำร้ายก็ได้ก็รอดชีวิตไปเหลือไว้ให้คู่กิ๊กแล้วเก็บ <laughs> นี่ราคาอยู่ใส่ละเอาในพวกละสองดอกสามดอกก็เป็นตาเต็มตาอยู่ได้ละมีแต่ดอกใหญ่ๆ <laughs> ดอกเท่าๆเนาะพี่น้องเนี่ยเขี่ยต่อกับมาพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะโอ
มัน้ บางไว้มันมา
แม่นใบไม้ถมเพิ่นถ้าแม่นเพิ่นดอกใหญ่ดอกงามเนาะเอามามาอยู่ในกระตาสิพาเมื่อบ้าน <laughs> สมคิดหอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยได้ล่ะอืมอีกบ่เพิ่นว่าเคลียร์มาทางนี้ว้ายสวยงามว้าวสองดอกโอ้ยหมุนซะเนาะหมุนซะเนาะหมุนซะเนาะข่อยหมุนซะเนาะกำลังออกอยู่ก็มีตัวนี้ว่าจะมีแต่ดอกเถาอะไรเด้อว้ายนี่ก็แม่นได้นี่นะคุณพันใช่ตัวจะบ่เหยียบไปฮะนะ
เหยียบเหยียบแล้วปะ
อืมอันนี้ <laughs> มันสีดำ
ไม่โอ้
<laughs> นางสีดำอืมปาดเอานี่ละพี่น้องเมื่อหอดไปแกงโลดต้องปาดตีนยากเนาะค่ะเนี่ยอึ๊บมาเอาตรงนี้อีกมีใส่ราคาเพิ่นไปสามดอกนี่มันคักๆโลดเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องมู่เจ้าเห็นอยู่บ่มันคือมืดแท้ <laughs> เบิ่งกระโดดนี่เขี้ยจนว่าแตกอะเนี่ยโอ้ยเฮ็ดอีหยังมาดำมากำมามืดแท้หญิงคนสิบ่เห็นเธอเด้ <laughs> เฒ่าเบิดละสัวสิฮอดวันเสาร์อาทิตย์จังสิล่ะนี่ก็ทานอีกแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นสิพางโตอยู่ดอกโอ้ยดอนนี้มีแต่เห็ดทานอ้อยต้อยเนี่ยทานก็เอาละเนาะมักคือหยังนี่จ้ำแจ่ว
การเดือน
นี่อ่าทานเลือดนะคะรอบนี้ชึบนั่นเนี่ยพี่น้องแดดเริ่มออกแล้ว <laughs> คือเฒ่าแท้เยียง หน้าเฮ็ดอึยึอะยะอยู่วันนี้นะ <laughs> บ่มีหมู่เตี่ย กำลังถามหาอยู่คือบ่เห็นเห็ดดอกสีม่วง อืม เฒ่าคักเนาะเพิ่นเนาะ โอ้ย เมือเฮือนเมือซานเด้อ ขึ้นกะตาซะ <laughs> พี่น้อง สิเมือแล้วเด้อบาดท่านี่ นี่นะคะ ได้เกือบเต็มกระตา มาสวยเนาะค่ะ ก็ได้ตามสวยนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สิพามาเก็บอีกนะคะ สวัสดีค่ะ